ทงนาทงนาอย่ามานอนเล่นบ่ได้ เขาตายเบิดบ่ได้จ้า <laughs> ข้างหลังใช่วัดถ้ำเสือไหมใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ น้องเหมือนนางเอกที่เหมือนอยู่ในละครตลอดเวลาเหมาะกับการเป็นนางเอกจริงๆอุ้ยไม่ค่ะ
จริงหนู
ไม่จริง
มาที่เขาบอก
จริงๆหนู หนูก็ ก็มีมุมไม่ใช่นางเอกเหมือนกันค่ะ <laughs> อันมาเที่ยวจ้ะเลยมาเที่ยว เลยมาเฮ็ดบุญ จริงๆหนูโก้ครับ <laughs> มีต้นจามจุรียักษ์จะต้องขับไปสิบกิโลค่ะ หนูดื้อด้วยค่ะ เป็นคุณครูจริงเหรอครับ จริงค่ะ เป็นคุณครูสอนวิชา
เราไปเล่นนู้น
วิชาอะไรเนาะ
ไป เก็บอันนี้ลูก หนูเอาร่มมาใส่นี้หนูพับดี
คิดได้ปลุกด้วยนะคะ ข้ามไปเลยค่ะ
ๆขามาหลบไปถือเดินไปนู่น
วิชาผิดคีย์
ถือ
วิชาผิดคีย์
ถือแก้วกาแฟไป
วิชาผิดคีย์
เราต้องสลับโต๊ะ ไปเดิน
ชอบ
มาอันน่าเปิดกล้องหลัง เดี๋ยวพี่ถือให้
ระวัง ระวังก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ระวังก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ
เปิดกล้องหลัง
เปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วกล้องหลังแล้ว
ตอนนี้กล้องหลังแล้ว
กล้องหลังแล้ว
กลัวกลัว
ไม่แต่ไอ้นี่แล้วค่ะ
โอเคไป
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มารายงานสภาพอากาศนะคะ เหมือนฝนจะตกค่ะ
มันฝนจะตกค่ะ
ทุกคนก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไร เราไม่ได้ถ่ายรูปสักรูปเลยค่ะ
เออเก็บไว้ในความทรงจำค่ะเดี๋ยวรอดูในคลิปแล้วกันนะคะ ดูหน้ามีร้านนั้นเขามีบันไดด้วยเราแกล้งเดินข้าม นาไป
เราเดินข้ามไปเลยนะคะ
ที่มีนาคาเฟ่ค่ะหลังวัดถ้ำเสือ โอ้
ท้องนาอินคอนเสิร์ต
เออเออ
สเตอร์
เออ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 
สเตอร์
เออเออ เออเออผู้คนมากมายซ้ายขวา
เวที
เออ
เป็นของฉัน
เออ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 
ร้องเพลง
เขาไม่อายเลยฉันงงมาก
ไม่ฟื้นมากพี่บีระวังนะ
เดินเดินปุ๊บปุ๊บ
หายเลยนะเนี่ย อยู่ดีๆพี่บีหายไป ชัดเจนอะ
นั่นน่ะสิ
ใส่แว่น
เออ
ถ้าใส่แว่นแล้วยังไม่เห็นกันอีกอะ
อืมทำเลสิกไหม
เลสิกไปก่อน
โอเค
แล้วถ้าทำเลสิกแล้วเจ็บตาคะ
ควักตาออกเลยดีกว่า
ตาบอดไปเลย
จริง เดินเดินอยู่ปุ๊บ เดินถอยหลัง
อยู่ดีๆก็หายไปค่ะ
ปุ๊บ
ทุกคนพิมพ์มาว่าอะไรคะ
ทุกคนบอกว่าถามใครเนาะ ถ้าตกตัดคลิปกันไวๆนะคะเพื่อนเพื่อน
เรารู้แล้วนักเรียนอะ รักเรามาก
บอลอนตีครู
อุ้ยน่ารักมากอะ
พี่ผู้พี่บีถูแรงขนาดนั้นกล้องลายละมั้งครับ
<laughs> น่าจะต้องเปลี่ยน
กลัวไม่ใช่วิน่ารักอ่ะอันคืออะไร
มันคือบ้าน
บ้านบ้านน้อย
มันคือบ้านน้อยที่พี่ตามมานะ
โอ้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 เกรงใจข้อเข่าด้วยฮัลโหล อืมเขาวิ่งไม่เกรงใจข้อเข่าเลยค่ะ อืมวิ่งไปเถอะฉันจะเดิน เธอวิ่งไป อุ้ยขอโทษค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรเลย สะดุดนิดหน่อย บ้านด้านหน้าเหรอ
บ้านของเรา
โอเคอย่าใช้คำว่าเรา
อยากอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ไม่
<laughs> ต้องนั่งตรงนี้
เออ เออน่ากลัวเหมือนกัน พอมาดูใกล้ๆก็ไม่น่ารักเท่าไหร่นะ
เหมือนบ้านแมว
อืมเหมือนบ้านอะไร
บ้านแมว
เหรอ
แต่มีโทรศัพท์ให้กูด้วย
อ่ะลองโทร
ไม่มีไม่มีที่โทร
อ๋อเหรอ
กดได้แค่เบอร์
หายไปไหน
นี่อันนี้
หายโอ้โทรยังไงเนาะ บ้านผีสิงปะครับ เออไปนอนเถียงนาอุ้ยเขามีเถียงนาด้วย อุ้ยไกวเกวด้วย อืมหมดแล้วเหรอ
อ๋อคนละร้าน
นี่ไงเราก็ข้ามไปเลย <laughs> เราก็ข้ามไปเพราะเราอยากได้
อ๋อคนละร้าน
บันไดร้านนั้น เออ
คนละร้านนี่นะ
เราเป็นคนดีไง ที่นี่มีนาคาเฟ่ค่ะกาญจนบุรี
ดีดีนะคะ แดดกำลังมาแล้ว
ไหนนาแบบนี้หรือเปล่าที่หนูเคยเล่น
ใช่ค่ะ
วางลูกเพลินเปียก
การลกหญ้านี่ไอการลกอัน
อัน
อันลกกานี่
เออ
ให้ดึงจังซี่เอานิ้วโป้งจุ่มลงไปในดินเด้
ไหนนิ้วโป้งไงนะ
ดึงขึ้น นิ้วโป้งจุ่มเข้าไปในดินจังซี่
เออ
ก็ดึงขึ้น
เออเออเออ
บัดยามบัดยามอันนี้ก็บัดยามปักน่ะก็ใส่นิ้วโป้งปักเข้าไปรากมันจั่งบ่หัก
พูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย ยามโมนิโป้งปักเข้าไป
ยามลกแหม
ลบอะไร
ลก
ลบ
ลกคือถอน
ถอน
ถอนเวลาถอนน่ะ ให้เอานิ้วโป้งปักเข้าไปแล้วค่อยดึง
อ่า
เวลาเวลาไอ้นี่เหมือนกัน เวลาที่เราปักอ่ะ เราก็เอานิ้วโป้งกดลงไป ให้ให้รากมันลงดิน
เอ อ เออ
แต่สมัยเนี้ยเขาไม่ใช้คนกันแล้วเขาใช้เครื่องเร็วกว่า ประหยัดเวลามากกว่า
อืม อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ความรู้
เออ
ความรู้ใหม่
ความรู้ใหม่ อืม สวยสวยสวย เถียง อืม อืมพื้นมันแปลกๆนะคะ มันเด้ง เด้งได้ จะดีบลก
สี คุยกับนักเรียนสี นักเรียนว่ายังไงบ้างคะ
น่ามีเปย์อย่างนี้ด้วยนะ ข้างล่างอะนะ
อ๋อแต่ขาดแล้ว ขาดแล้ว
แขกละ นั่ง
วิชาเกษตร
อุ้ยทำไมอันนั้นไม่สูงจังอะ อันนั้นข้าวปะหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะหญ้า ดอกหญ้า ดอกหญ้าที่เขาบอกว่าไม่มีค่า
เอ้ย แล้วไงต่อ
แต่จริงๆแล้วดอกหญ้ามีประโยชน์นะคะ
ยังไง
อยู่ริมทาง
ฮะ
<laughs> แค่นั้นแหละ ดอกหญ้าริมทาง <laughs> ถ้าครูโดดลงจะฮามาก น่าจะโดนปรับด้วยแหละ ข้าวเขา <laughs> ข้าวเขาไอ้นี่หมด
จริง
ดอกหญ้าในป่าปูน เถียงนาน้อยคอยรัก นี่อยู่เถียงนาน้อยคอยรัก รอพี่อยู่ที่เดิมเสมอ
จะเดินปะลูก โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> พี่เบียร์ถามเร็วครูนึกไม่ออก
ตัวน้อย
Be careful.
อืมตัวน้อย
อืม
อืมติดดอกไม้ด้วยนะ
อือหือ
ไฮ ไฮอู้ เขาไปทำบุญมาเหรอลูกมีทองบนหัวด้วยหนูเอาน้องเข้าไม่ได้แต่หนูบิน
นอน โอ้ระวังนะลูก ฮัลโหล
ฝรั่งน้อย อ๋อนางวิ่งไปนางจะไปเล่นเปแต่เปมันขาด
อืม อย่าแกล้งเด็กนะครับเรา สวยจังเลยมุมนี้ทุกคนดูสิคะ
ไม่มาทัน มาทันหนู ลองไง
ถ่ายสักคลิปไหมที่เนี่ยทุ่งยา ทุ่งยาตะลือจะเต้นเป็นไง
นั่นสิคะ แสงดีมาก เวลานี้แสงกำลังดีเลยค่ะ
โอ้ร้อนเหรอลูกร้อนเนาะ ร้อนเหงื่อออก
ฝนยังไม่ตกค่ะ
บ๊ายบายเลยนะร้อนเจ้าสาวค่ะนะบ๊ายบาย
<laughs>
สามนอคนดีคนเดิมรีบไปนะ
ทุกคนไม่พิมพ์อะไรแล้ว ทุกคนจะดู
แดดเริ่มมาแล้วอะ
ทุกคนดูวิวอย่างเดียวเหรอ ให้ทุกคนดูวิวอย่างเดียว แม่งวีไหม ลมกำลังมา